เริ่มตั้งต้นยังไม่มีลูกค้ายังไม่มีฐานแฟนยังไม่มีฐานลูกค้าเพจยังไม่มีคนไลค์เพจยังไม่มีคนติดตามนะคะสวัสดีวายโยนะคะยินดีรู้จักกับพี่ๆทุกคนนะคะก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนเนาะน้องเจี๊ยบนะคะวริศราสนอนะคะเป็นเจ้าของเพจ Fashion in Trend by วริศนะคะเพจขายของออนไลน์และไลฟ์สดนะคะและเป็นเจ้าของ YouTube ช่องวริศราพาดีนะคะซึ่งเป็นช่อง YouTube ที่สอนขายของออนไลน์ฟรีให้กับทุกๆคนที่อยากจะมีรายได้ในช่วงนี้นะคะเมื่อก่อนนี้เจี๊ยบเคยเป็นพนักงานประจำค่ะขายของออนไลน์มาสิบปีแล้วนะคะในระหว่างที่เรานะคะทำงานไปด้วยขายของออนไลน์ไปด้วยเราก็ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะคะทั้งการขายของออนไลน์ในแบบการโพสต์ขายนะและการไลฟ์สดนะคะซึ่งส่วนใหญ่เจี๊ยบจะใช้ไลฟ์สดนะเป็นการหารายได้นะคะเพราะตอนนี้ที่เราได้มาจุดรู้จักกันนะคะเพราะว่าในส่วนของการหารายได้ในช่วงโควิดและในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าการขายของออนไลน์ไม่ใช่ทางเลือกนะคะแต่เป็นทางรอดของทุกคนในยุคนี้ค่ะนะคะเอาล่ะในเมื่อเราได้มาเจอกันแล้วนะคะวันนี้เจี๊ยบถือโอกาสมาแชร์ประสบการณ์นะคะในการขายของออนไลน์ให้พี่ๆที่สนใจนะคะที่จะขายของออนไลน์ในตอนนี้ได้เตรียมความพร้อมซ้อมมือแล้วขายให้ปังปุริเย่กันไปเลยนะคะจะได้มีรายได้เข้ามาปัวปัวปังปังรัวๆเนาะนะคะอย่างแรกเลยค่ะก่อนที่จะไปขายของอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะพี่ๆจ๋ามามุงตรงนี้ก่อนมุงค่ะพี่จดได้จดจำได้จำแล้วพี่ท่องได้ท่องเลยค่ะอย่างแรกที่พี่ต้องทำ ก่อนขายของออนไลน์คือมาทำความเข้าใจกับธรรมชาติของการขายของออนไลน์ก่อนว่าถ้าเราเข้าสู่วงการนี้แล้วเราจะเจออะไรบ้างที่เป็นธรรมชาติของการขายของออนไลน์เพื่อเวลาที่เราเจอเหตุการณ์เหล่านี้จริงๆเราจะได้ทำใจได้เราจะได้เข้าใจเราจะได้โอ้ไม่มีความเครียดใดๆเพราะนี่คือธรรมชาติของการขายของออนไลน์ค่ะอย่างแรกเลยนะคะถ้าเราจะเข้าสู่วงการการขายของออนไลน์เราต้องทำใจให้ได้ก่อนว่าเมื่อเราขายของในช่วงแรกหรือโพสต์หรือไลฟ์ใดๆก็ตามอาจจะไม่มีคนดูอาจจะไม่มีคนเห็นโพสต์เราอาจจะมีคนวิวเป็นศูนย์อาจจะมีคนดูไลฟ์สดเป็นศูนย์เพราะอะไรเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้เริ่มต้นคนแรกพี่ในกิจการนี้การขายของออนไลน์ในช่องทางการ Facebook หรือ Lazada หรือ Shopee Facebook เองเนี่ยคือเปิดให้ขายของออนไลน์มานานมากแล้วนะคะแล้วไลฟ์สดก็โอ้โห หกเจ็ด ปีแล้วนะเพราะฉะนั้นเราอยู่ในช่วงที่มีแม่ค้าขึ้นมาขายของเยอะมากคุณพี่คะคุณพี่คะ ใครที่เคยเป็นลูกค้าเช่นซื้อเสื้อผ้ามาเยอะแล้ว ซี เอฟ เสื้อผ้ามาเต็มบ้านแล้วก็ผันตัวเองจากลูกค้ามาเป็นแม่ค้าขายของมือสองเพราะฉะนั้นแล้วโอกาสในการมองเห็นเรานะคะหรือลูกค้าจะเห็นโพสต์ของเราหรือไลฟ์ของเราเนี่ยก็น้อยลงมากพี่นึกออกไหมคะยังไม่ต้องพูดถึงกฎกติกามารยาทต่างๆนะคะการปิดกั้นการมองเห็นหรืออะไรต่างๆในเรื่องของ Facebook อีกถูกไหมคะเพราะฉะนั้นอย่างแรกที่เราต้องทำความเข้าใจแล้วก็รับให้ได้ก่อนก็คือว่าในการขายของช่วงแรกนะคะอาจจะโพสต์แล้วไม่มีคนเห็นหรือไลฟ์แล้วไม่มีคนดูข้อที่สองพี่ขาอันนี้สำคัญ เมื่อเราขายของช่วงแรกนอกจากไม่มีคนดูแล้วอาจจะมีคนดูเล็กน้อยแต่ไม่มีคนซื้อลูกค้ายังไม่ตัดสินใจซื้อลูกค้ายังไม่ตัดสินใจ เอฟ ลูกค้าอาจจะแค่มาถามไม่มีคนซื้อของในช่วงแรกๆนี่ก็เป็นธรรมชาติของการขายของออนไลน์เช่นเดียวกันในเมื่อเราเริ่มตั้งต้นยังไม่มีลูกค้ายังไม่มีฐานแฟนยังไม่มีฐานลูกค้าเพจยังไม่มีคนไลค์เพจยังไม่มีคนติดตามนะคะอาจจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นในช่วงแรกซึ่งคำว่าในช่วงแรกอาจจะยาวสั้นแล้วแต่นะคะเทคนิคของแต่ละคนอย่างที่สามเลยอันนี้คือหัวใจสำคัญที่สุดของการขายของออนไลน์นั่นก็คือ <laughs> ทุกคนคงคงเคยเจออยู่แล้วนะคะ เอฟ แล้วไม่โอนสั่งแล้วซื้อแล้วไม่โอนเงินนะคะซึ่งอันนี้ต้องบอกเลยนะคะโดยเฉพาะสายไลฟ์สดโดยเฉพาะสายไลฟ์สด ซี เอฟ ค่ะจองแล้วค่ะเอาค่ะแต่ไม่โอนเงิน F แล้วไม่โอนโดนเทคุณพี่จุดตรงนี้คุณพี่ต้องทำใจยอมรับให้ได้ก่อนว่ามันเกิดขึ้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่มีแม่ค้าคนไหนเก่งมากพอที่จะ ซี เอฟ แล้วลูกค้าซื้อโอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันค่ะบางคนโพสต์ขายของนะคะลูกค้าสรุปยอดอะไรเรียบร้อยแล้วจ้ะพร้อมแพ็คมากแต่ลูกค้าไม่โอนตามยอดแล้วก็ไม่โอนหายเงียบสุดท้ายลูกค้าบล็อกอันนี้ก็คือธรรมชาติของการขายของออนไลน์เช่นเดียวกันสามข้อแล้ว คิดตามเลยนะอืม เนี่ยแหละสิ่งที่เราจะต้องเจอแน่ๆข้อสุดท้ายนะคะอันนี้ก็ต้องบอกว่าเจอมากเจอน้อยแล้วแต่สภาพแวดล้อมและปัจจัยคือคนรอบข้างอาจจะไม่เห็นด้วยกับการขายของออนไลน์ของเรานะคะเช่นนะคะโพสต์ขายไปแล้วเพื่อนเริ่มหายเพื่อนเริ่ม unfriend หรือนะคะเพื่อนเริ่มมาแซวโอ้ยขายแต่ของไม่มีเรื่องอื่นอันเนี้ยต้องบอกก่อนเลยว่าอันนี้ก็คือธรรมชาติของการขายของออนไลน์เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้าใจ และเราต้องข้ามผ่านจุดนี้ไปได้นะคะสำหรับข้อที่สี่นั้นเป็นเรื่องที่จิตใจเราจะต้องเตรียมให้พร้อมรับให้สถานการณ์ให้ได้นะคะแล้วก็บอกกับตัวเองว่าอันเนี้ยคือความท้าทายของเราแล้วเราจะพิสูจน์ให้คนเหล่านี้เห็นว่าเราขายของได้เราทำได้เรามีรายได้จากการขายของออนไลน์ได้เพราะการขายของออนไลน์ไม่ใช่เรื่องง่ายและไม่ใช่เรื่องยากสามารถทำได้ใครที่เคยดูไลฟ์สดบ่อยๆจะเห็นตั้งแต่เด็กอายุห้าขวบจนถึงอาซ้ออาม่าอายุเจ็ดสิบแปดสิบยังมีลุกขึ้นมาขายของไม่ว่าจะทาง Lazada Shopee TikTok หรือทางไลฟ์สดก็ตามเพราะฉะนั้นช่องทางการขายของออนไลน์ในตอนนี้นะคะมีมากมายและสามารถสร้างรายได้ให้เราจริงๆนะคะใครที่ติดตามน้องเจี๊ยบใน อี พี ต่อๆไปเจี๊ยบมั่นใจเหลือเกินว่านะคะ เราจะพากันรอดในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้เจี๊ยบจะพารอดเจี๊ยบจะพาหาตังค่ะนะแล้วเราจะรุ่งเรืองไปด้วยกันและเราจะมีรายได้ไปด้วยกันนะคะติดตามใน อี พี ต่อๆไปว่าเจี๊ยบจะมาบอกเทคนิคอะไรบ้างในการขายของออนไลน์ทำให้ทุกคนมีรายได้อย่างแน่นอนนะคะติดตาม อี พี ต่อไปขอบพระคุณวายอจ้า